แสบตา แสบตา มันชี้ใครอ่ะอันนี้มันชี้เฟรมเพียวด้าชี้อันนี้ เฟรมชี้ใครอ่ะ <laughs> อะไรวะ นี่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 เฟรมชี้แมวต่อนี่ <laughs> ไงไงโอ้ my god combo ชี้ <laughs> สวยสวย ยายทำไมมันโดนล่ะเนี่ยโอ้ my god เฮ้ยไอ้จะติดเลือดเหล็กบนมือแมวได้เหรอวะไอ้จะได้เหรอวะไอ้จะติดเลือดเหล็กแล้วน็อกบนมือแมวได้เหรอวะใช่เหรอวะเนี่ยไอ้ยังมันใช่ปะเนี่ย ไอ้ยัง แล้วหลุดออกจากมือแมวยังติดน็อกด้วยไอ้เชี่ยโคตรโกงไอ้เชี่ยโกงไม่ใช่แล้วโดนต่อบนมือแมวแล้วทำให้ผมน็อกไอ้เชี่ยหลักการนี่แบบอะไรวะเนี่ย the fuck the fuck มากๆโอเว very good เฮ้ยจ้าโอ้สวยโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ถ้าไม่มี double jump พี่ของอ้าวนึกไม่ใช่พีโอดาดีกว่าใครวะโอ้ยไม่มีของฟิวนะตาย ถ้าน้องแมวไม่ได้เล่นต่อไม่ได้เนี่ย สวยสวย สวยก็เฮียแล้ว <laughs> สวยก็เฮียแล้ว โอ้โหไม่น่าพูดเลย ขอแตะชิดด้วยขอแตะชิดด้วย ย่า แล้วทำไมเป็นกูล่ะเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหแกเป็นคนดีโอ้สวยพระเจ้าคุ้มครองก็เฮียละก็เฮียละพระเจ้าคุ้มครองก็เฮียละ ไม่นะ ไปเลยครับไปเลยครับโอ้ก็โดนไปเลยครับ
队友被救下。
วิชาหอกพิฆาตนะครับโอ้ของกระบี่ FallDy สุดเทพเทียมไร้เทียมทานโอ้ my god ไร้เทียมทานมากๆช่วยกูด้วยนักสืบมึงยังห่วงแต่ชีสอีกโอคูเหลือจะเชื่อ เฮ้ยเพื่อนโดนกล่องชกตายกูเหลือเชื่อ
队友被救下，队友被抓住，队友被推落，队友被绑上火箭。队友被救下。
ไอ้ ระเบิดนะกู เยี่ยม ซีซีน้อยลงเยอะมาก เดี๋ยวขึ้นเป็น part 13ก่อน แล้วเดี๋ยวเติมเลือดเราต้องไปเติมเลือดโอ้โห ขอบใจ ขอบใจขอบพระทัย thank you ไอ้สัส ไอ้ กูเหลือเชื่อ ขอบใจมากเฮ้ยเอาวะเอาวะพลังแห่งแบตเตอรี่โอ้ my god เยี่ยมเลย ข้างบนแล้วกัน เกินโอ้โหเกินไป เฮ้ย โอ้โหเกินไปบัง
A mouse has been rescued.
เอ๊ะเป็ดบัง
A mouse has been eliminated.
เหลือ เชื่อ เฮ้ย การอวยพร กูถามจริง
A mouse has been rescued.
ไอ้ ยา อะ ไม่ใส่อวยพรมาเฉย ไอ้ไม่ใส่อวยพรมาเฉยกูเหลือเชื่อ
A mouse has been caught.
ขอคุณเลตเต้นมา ละ
Watch out for the mouse trap.
เอ้ยเอาวะเอา วะ
A mouse has been rescued.
เอาวะ สวยไอ้ยังกูกดจริงไม่ออก เอ้ยพอใจพอใจละแค่นี้พอใจละ
At the cheese.
ระหว่างรับแขกกับเอเนกประสงค์เหรอ เฮ้ยเฮ้ยกับดักกับดักระวังนะรับแขกกับดัก เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าแล้วช่วยด้วยมียาหายตัวตรงนี้โอ้ my god อาร์ตเร็วอาร์ตเร็วมึงมาเก็บยาหายตัวตรงนี้เร็วด่วนด่วนมากด่วนที่สุดด่วนที่สุดพูดผิดไม่ได้เลยเฟรมช่วยเอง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 เฟรมได้ เฟรมได้ทุกคนเฟรมได้
A mouse has been tied to a rocket.
สวยก็เฮียแล้วมันหมดพอดีเลยอุ้ยได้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 รอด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  เอ้ย ช่วยกูด้วย
Hot.
คือมันมีออนนี่เจอทูซิโร่ เจอเวลาเขาเล่น
A mouse has been tied to a rocket.
คนเล่น เก่งก็ส่วนเล่นเก่งนะแต่เชื่อมึงจริงจ้า ทำไมฟิวโอเคเอ้ยไม่ตายไอฟิวมันจงใจไม่ยอมกดตีจังหวะที่เราโดนจับแหละมันใจดีแหละรู้กูดูออกเก่งเก่งมากไอ้ยอย่าอย่า อ๋อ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 
Nice one.
อ๋อมันจะเก็บมาใช้ วิชาแค่นี้นี่เองไอ้เลวอาร์ตเวลามึงจะใช้กีตาร์นะอาร์ตนะถ้ากีตาร์มึงยังไม่
A wedge of cheese has been pushed through.
ไปเลเวล
A mouse has been rescued.
3แล้ว passive มึงยังไม่3นะมึงดีดโดนแมวแล้วมึงหยุดเลยโอเคไหมมึงดีดโดนปั๊บมึงหยุดเลยแล้วมึงวิ่งเลยนะโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมรู้เรื่องนะรู้เรื่องนะ
A wedge of cheese has been pushed through.
รู้เรื่องนะ ดีมากดีมากแอดมันบินแทนเฟรมละแอดมันพร้อมบินละแอดมันพร้อมบินละแอดมันพร้อมบินละ
A mouse
สวยอู้หูคุณยายเกินไปปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยสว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 ยคุณโฟมมากเกมนี้ ฟิลไม่มีทางหยุดยั้งพี่ในการที่แบบไปเข้ากำแพงได้หรอกนะฟิลมันจบละมันจบละ มันจบละฟิลมันจบละมันจบละฟองแตกละฟองแตกละมาเลยมาเลย มาไงฟิล
Oh, you're pretty good.
ไปละ
Watch out for mouse traps.
ผมไม่เห็นคุณคิดผมไม่เห็นผมไม่เห็น ผมไม่เห็นเลยแมวไม่โซนแมวไม่โซน หรือเปล่าวะหรือแมวหายตัววะ เฮ้ยเชือกเชือกโอ้โห เหี้ยมาไงวะเนี่ยเชือกเนี่ย โอ้ my god อุ้ยสวยสวยอุ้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 ยสวยสวยสวยพังกำแพงเลยโอ้เยี่ยมเลย สวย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 อุ้ยเกือบแล้ว ใครมาโยนระเบิดมาไอ้อาร์ตโอ้โหกูเกือบตายโอ้โห
A wedge of cheese has been pushed through.
ไม่เอาอาร์ตมึงอย่าโยนอีกนะกูขอร้องเลยโอ้โหกูเหลือเชื่อไอ อันนี้แปลกๆอันนี้แปลกๆอุ้ยนี่ขนาดระเบิดเล็กคุณหยางยังเกือบตายเมื่อกี้ระเบิดไอ้อาร์ตนะระเบิดไอ้อาร์ตไม่ใช่ระเบิดของเราก็เฮียละอาร์ตเดี๋ยวกูตบ มึงเล่นดีๆหน่อยดิ วู้สุดยอดเลย เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหม ทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหม น่ารักคุณคิดอย่าเพิ่ง โอเค เดี๋ยวเป็นแมวระเบิดก่อน มีใจกันฟ้าด้วยคุณหยางตรงเนี้ย เฮ้ยคุณหยาง เฟรมเองเฟรมเอง เฟรมเองไปเลยสอง อ้าวสวย
A wedge of cheese has been pushed through.
อุ้ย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  โอ้ทุกคนดีมาก ให้ตัว ไม่เห็นหรอกคุณหยางไม่เห็นหรอก อย่าวาบดิ คุณหยางอ่ะ คุณหยางคนอื่นก็มี อาร์ตอย่างเงี้ยคุณหยาง คุณหยางใจร้ายมากคุณหยางโอ้โห คนอื่นก่อนเอาคนอื่นก่อนเอาคนอื่นก่อนโอเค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  เอาคนอื่นก่อนเอาคนอื่นก่อน เฮ้ยเฮ้ยมาไงอ่ะ อ๋อ อ๋ออันนี้คิตตี้เหรอไอ้ขอโทษคิตตี้ไปว่าเฮ้ยโอ้โหตกใจไอ้เหี้ยแจกกันมาผิดธรรมชาติมากโอ้ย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 อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว สวย ยังไม่เปลี่ยนเป้าอีกยังไม่เปลี่ยนเป้าอีก ยังพอแล้ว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  เฮ้ย
A wedge of cheese has been pushed through.
ไอ้ อยากจะใช้วิชานี้กับเฟรมไม่ได้นะเฟรมเป็นเจ้าสำนัก อย่าไปใช้กับเฟรม เฮ้ยโอ้โห คนอื่นก็มีอาร์ตโชว์ความเป็นน้องรักสิอาร์ตมา นี่ไง กูเหลือเชื่อโอ้โห มันอยากดูไอ้อาร์ตระเบิดพีชีพไงเออพี่ใหญ่พีชีพ อยากมาว่ะคุณอยากมาว่ะคุณอยากมาว่ะคุณอยากมาแล้ว ไม่คือระเบิดไอ้อาร์ตมันมาตรงนี้ไม่ได้ไอ้อาร์ตระเบิดมึงคือจะฆ่าเพื่อนไอ้เจ้า อันนี้ระเบิดใครวะโอ้โหกูเหลือเชื่อ อาร์ตระเบิดมึงปะเนี่ยไอ้โอ้โห อาร์ตระเบิดมึงแน่ๆพี่เชื่อ พี่จะใช้คิตตี้ให้คุ้มเลยไม่ต้องห่วง เฮ้ย damage double damage แบบ double damage แบบ double oh my god
帮帮小精灵吧
oh my god oh my god อาร์ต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 รวมตัวอาร์ตรวมตัวอาร์ตรวมตัวมานี่อาร์ตมานี่คิตตี้มานี่คิตตี้มานี่คิตตี้มานี่
A mouse has been tied to a rocket.
เอาว่ะ เอาว่ะสุดยอดฮ่าฮ่ายืนเรียงแถวยืนเรียงแถวยืนเรียงแถว oh my god พี่ใหญ่1 2 3พี่ใหญ่1 2 3ไม่ไหวตัวไม่ไหวตัวโอ้รู้สึกมันโดนไล่ยังไงก็ไม่รู้ใช่แน่ๆแมวมันเล่นเฟรมแน่ๆเลยโอ้ยกิ้งซ้ายแต่ออกขวาเพราะว่าแมวมันดักหน้าอยู่เมื่อกี้ปิดประตูปิดประตู oh my god oh my god แมวแมวดิโก้แมวไอ้เจ้าแมวอยู่ระยะเพียวได้ระวังแมวอ้า อันนี้ก่อนมา snowball น่ากลัวมาก ให้ตายเถอะ ได้อยู่เราดันเนียนได้ดิงโก้มาดันดีกีตาร์หน่อยดิงโก้มาอยากฟังเพลง อยากฟังบทเพลงไม่ใช่ มึงเอาฮาปะเนี่ย มึงเอาฮาแล้วแหละไอ้มึงเอาฮาแล้วแหละ
Mouse has been tied to a rocket.
อุ้ย อุ้ย อุ้ยน่ากลัวจริง ไอ้สวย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 ไอ้ดิงโก้อย่าดึงเสื้อไอ้อย่าดึงเสื้ออย่าดึงเสื้อ โอ้โหโอ้โหไม่เข็นมาชนด้วยไอ้สวยสวยสวยได้เลย
A mouse has been rescued.
เหลือเชื่อลักกี้เฉย เฮ้ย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 ไม่รอดแล้วล่ะ ช่วยด้วยพี่เอาดา พี่เอาดา พี่ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟโอ้สุดยอดพี่ เอาว่ะลูกกอล์ฟพี่คาดว่ะ โอ้สุดยอด พี่นะขอร้อง สุดยอดเลย พี่อยากเดี๋ยวพี่ combo โอเคไหมดิงโก้ combo นะโอเคมาดิงโก้กดระเบิด ไปมาเลยลุยลุยยอดมายอดสุดยอด พี่ตายตั้งแต่ลูกกอล์ฟแมวแล้วล่ะ โอ้โหดูจรวดดิ โอ้โหลูกกอล์ฟแม่งน่ากลัวมาก เฮ้ยสวยสวยสวยดึงไว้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 โอเคโอเคโอเค สวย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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ thank you โอเคพี่ยาพา12หลบได้โอเคเยี่ยมเยี่ยมอุ้ยเกือบตายเฮ้ย GM ว่ะ GM ว่ะเอาว่ะ GM ว่ะเฮ้ยเฮ้ย GM อ่ะเฮ้ยเฮ้ย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เอาว่ะ เอาว่ะ GM จ้าโอ้โหทุกคน GM GM เฮ้ยเฮ้ยโอ้ GM โอ้ my god
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ